ประกันชีวิตก็ปีละสี่หมื่นนะนี่
อ๋อ ประกันปีละสี่หมื่นทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิดเลย
คลอดเลย
ประกันก็เลยสวดให้ไม่ให้ตายให้อายุยืนยาวเลยไม่ฆ่าตาย
เลยไม่กล้าตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียเงินล้านเนาะเออ
ใช่ หลายล้านจะได้นี่ชีวิตจะนอน
เออ โอ้ยดีจังเลย
เพราะว่าเขาสุขภาพไม่ดี
อ่า ปีละสี่หมื่น
ญาติ ออกมาปีแรกเสียค่ารักษาพยาบาลชีวิตเขา
ค่ะ
เป็นแสนเลย
อ๋อ
คลอดคลอดปุ๊บนี่ ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยต้องเสียแสนสองพอเสียแสนสองออกมาอยู่กับเรา ปีแรกทั้งปีก็เสียเป็นเงินแสนกว่าบาททีนี้ยาว่าไม่ไหวแล้วถ้าเป็นแบบนี้ประกันชีวิตดีกว่า
อืม ปีละแสนแสนเลยใช่ไหม
พี่เป็นแสนเลยว่ะเนี่ย
เพราะว่าดูแลเขาแต่แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตอนนี้ก็ก็ค่อย ก็ค่อยยังช่วยแล้วถือว่าดีแต่ว่าถ้าอากาศชื้นๆมาย่าต้องรีบเอายาแก้แพ้เขากิน
ก็ยังเชื่อแล้ว
เขาจะมียาประจำ
อ๋อ ค่ะ ไปลูกเสืออะไรก็ต้องดูแลใกล้ชิดนะ
ใช่ไปลูกเสือย่ากลับมาหกทุ่มเลย
เออ
<laughs> กลับมานอนไม่หลับเลยเนี่ย
อืม
กลับมานอนไม่หลับนี่
ค่ะ